สวัสดีค่ะ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าป่าหาเห็ดปลวกจ้าพี่น้องจ๋า
เก็บรอบก่อนมีหมากยางงามๆบ่ได้ถ่ายเพราะว่าไปสองคน อันนี้มาคนเดียว อุ้ย อุ้ยสั่นพี่น้องตื่นเต้น มันอยู่แป้น เออตื่นเต้น เออพี่น้อง เฮ้ยถ่ายรูป สั่น ย่างมาพ้อบ่นี้บ่ทันเคยเก็บ มันอยู่แป้นแห้ง คนเที่ยวดุนำ งัดขี้ดินขึ้นมาถือ บ่เคยเก็บบ่นี้ ย่างมาพ้อเอา พาวแน่ สั่น มัน ต้นนี้มัน หมู่ใหญ่แน่ มันอยู่แป้นนำ พี่น้องพาว อืม พาวพาว พาวพี่น้องพาว พาวโอ้ย พาว มันอยู่แป้น ตื่นเต้น หมู่นี่หมู่ใหญ่กว่าหมู่ โอ้ย
นี่พี่น้องสองจุ่มเนาะค่ะ ตื่นเต้น หมานๆ สิไปต่ออีกอยู่จ้า